สวัสดีครับแฟนแฟน เอฟ ซี ที่เคารพรักหักแพง อามื้อนี้กา ขอเชิญท่านเข้าสู่รายการเสียงแคนพาม่วนนะพี่น้องครับผมคนมากับแคน คนไม่ขาดแคนแคนมากับคน อ่ะบ่าวอีสานกะจะได้ให้พี่น้องเราได้ฟังเสียงแคนนะพี่น้องเนาะเสียงเพิ่นเอิ้นว่าเสียงแคนจวดนะครับเสียงแคนจวด เอาในไล่ เอาในไล่ลำเพลินเนาะ อ่าลำเพลินสีดอกเพิ่นมา <laughs> นะพี่น้อง เบิ่งชุดหมอแคน <laughs> คักหลายชุดหมอแคนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเสือลายผ้าแพร่คิดมัดแอวเพิ่นว่าคือเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์อนุรักษ์มรดกมวลมังอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะแคนกับดนตรีอีสาน อ่าผ้าแพร่มัดเอวกะเป็นม้วนมั่งแต่พอแต่แม่เฮาเพิ่นเอิ้นว่าผ้าคิดผ้าลายคิดผ้าเก็บผ้ามีมัดมีเนาะพี่น้องเนาะเป็นเป็นการอนุรักษ์สืบสานเสียงแคนแห่งแดนอีสานเพิ่นว่า มาให้พี่น้องเขาได้ฟังนะครับฟัง อ่าในลายลำเพลินอ่ะพี่น้องเขาลองฟังดูนะครับผม มือก็จักพันเนาะพี่น้องอาบ่พันว่ากันเนาะครับ เพิ่นว่าของกินบ่กินมันเอาของเก่าบ่แล้วมันลืมเนาะพี่น้องก็บ่ค่อยได้เป่าเลยกะ มือก็จะคองหยังจักหน่อยนึงอ่ะ จังได๋ก็ผิดตกบกพร่องอันใดก็ขอโทษขออภัยในก็แล้วกันเนาะ นี่เพิ่นเอิ้นว่าเสียงแคนลำเพลินเนาะพี่น้อง ลำเพลินพื้นฐานหรือว่า ลำเพลินตามใจผู้เป่านะครับผมเอาฝาก นำมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาพอได้โยได้ย้อนพอได้ฟ้อนใส่แคนเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเอเอ็นใส่เสียงแคนแล้วก็ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายจังหน่อยนึงพอได้เส้นมันบ่ติดขัดเพิ่นว่า <laughs> นะครับผมอันนี้คือมรดกตกทอดจากพ่อจากแม่เฮาเนาะดนตรีเสียงแคนแดนอีสานเนาะพี่น้องครับผมเป็นแคนจวดเพิ่นว่าเป็นแคนจวดนะครับผมอ่าการเป่าแคนนี่ก็เพิ่นเอิ้นว่าแต่ละหมอก็บ่คือกันเด้พี่น้องแต่ละหมอเนาะเพิ่นเอิ้นว่าเอกลักษณ์เฉพาะ ตัวละบุคคลเนาะของของของแต่ละบุคคลเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลเนาะพี่น้องบาดนี้การเป่าคือกันการเป่าในสำเนียงการเป่าสำเนียงการเกี่ยวพันอิหยังก็ว่าไป เพิ่นสิเอิ้นว่ามันสิเป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ไผเอกลักษณ์เพิ่นอยู่เนาะครับผมอืมนี่คืออันนี้เป็นเอกลักษณ์ของบ่าวอีสานเสเวิร์น <laughs> นะพี่น้องครับผมอ้าวนี่ก็เพิ่นนั้นว่าการสืบสานเสียงพิณเสียงแคนเอามาให้แฟนๆรายการได้ฟังนำกันเนาะ ก็ถือว่าเป็น เอิ้นว่าเป็นมูลเข้าเก่าเดิมแต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะบ่าวอีสานก็ได้สืบสานมานำมาอ่าสืบทอด ให้ สำหรับบรรดาว่าที่หมอแคนที่กำลังร่ำเรียนอยู่ในขณะนี้นะครับ <laughs> หรือว่าผู้เพิ่นมีใจมากหรือว่าบรรดาหมอแคนต่างๆแต่ละคนก็อ่าหมองได้บ่าวอีสานเป่าผิดพลาดไปหรือว่ามันบ่อันนั้นก็ขอโทษขออภัยกันแล้วกันเด้อสำหรับบรมครูหมอแคนเนาะอืมอันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ไปเอกลักษณ์ไผเพิ่นเนาะแต่ละคนสิบ่คือกันพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าเรียนมีครูจีปูคนละวาดเพิ่นว่าเนาะครับผมอาฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องเฮาไว้เนาะฟังเป็น เพิ่นเอิ้นว่าฟังให้เป็นยามีแห้งหัวใจ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเป็นยาอายุวัฒนะอีกชนิดหนึ่งเพิ่นว่าคือเสียงพิณเสียงแคนเพิ่นเอิ้นว่ามันเป็นมนต์ขลังเป่าอยู่หม่องใดก็ม่วนว่าซั่นเพิ่นว่าเป่าอยู่ไร่อยู่นาอยู่ท่าอยู่ทุ่งเนาะ อ่าตามที่บ่าวอีสานไปเป่าตาม ห้วยหนองคลองบึงริมสะหนองบัวหยังต่างๆแฟนรายการเฮาเพิ่นก็ติดตามเข้ามารับชมคอมเมนต์เข้ามาว่าโอ้ยม่วนหลายจังซั่นจังซี่อ่ะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะที่เพิ่นมีความสนใจแล้วก็ซอยผลักดัน ซอยเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพิ่นว่าโอ้ยนี่จะแม่นดีหลายเนาะครับผม ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็จังได้มา ยาวให้พี่น้องได้ฟังกันแค้นจวดนอนในไร่ลำเพลินนะพี่น้องครับผมเพิ่นว่า ฮักกันไว้ฮักน้อยๆแต่ให้นานๆว่าซั่น <laughs> นะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ของบ่าวอีสานในบัดนี้ก็ได้เนาะหลายผู้หลายคนที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศเนาะคือจังกำไฟอ่า เอฟ ซี คุณเจพูนเฮาเนาะเจพูนอ่าทางกำไฟสหรัฐอเมริกานี่ก็เป็น เอฟ ซี ประจำประจำนี่ก็ได้เพิ่นก็ให้กำลังแรงใจมาทุกเคสทุกคลิปทุกช็อตประจำอ่ะขอบคุณหลายก็แล้วกันนะครับเด้อพร้อมทั้งกำไฟ เอฟ ซี เฮาอีกผู้นึงทางกำไฟเยอรมันเนาะทางกำไฟท่านอาจารย์สมบัติศรีโพงามเนาะท่านอาจารย์สมบัติศรีโพงามเพิ่นก็ไปอ่าทำมาหากินอยู่ในเยอรมันอ่ะก็ขอให้ยิ่งๆย่อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออาจารย์เด้อเนาะพร้อมทั้งกำไฟอืมอ่าท่านท่านอาจารย์ท่านนายเพิ่นเนาะอยู่ทั้งกำไฟสปปลาวเนาะหัวหน้าหัวหน้าใหญ่ค่ายเพลงไม่ลาวอ่ะนี่ขออนุญาตเด้อครับเด้อเพิ่นก็ติดตามคอมเมนต์บ่าวอีสานมาเป็นประจำประจำนี่ก็ได้เพิ่นเป็นค่ายค่ายเพลงเพลงหนึ่งที่โด่งดังในสปปลาวเฮาเนาะอ่ะก็ขอชื่นชมขอชื่นชมในการแต่งร้องแต่งลำแต่งเพลงของเพิ่นเนาะก็ขอให้ปังๆก็แล้วกันครับผมและก็ทุกทุกท่านทุกๆคนเนาะ เอฟ ซี บ่าวอีสานที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาแสดงความอ่าคิดเห็นย่องย่อสรรเสริญมาว่าโอ้ม่วนหลายเสียงพิณแคนเอาหลักสืบสานสารวะอ่ะขอบคุณหลายแล้วกันทุกทุกหม่องทุกๆวันกันแล้วกันในพี่น้องเนาะที่บ่ได้เอ่ยไปกะขอโทษขออภัยว่าสิเป็น เอฟ ซี ทั้งกำไฟทั้งอ่าเมืองเหนือเฮาเจียงใหม่เจียงใหม่เนาะ เอฟ ซี เจียงใหม่ เอฟ ซี พิเศษก็หลายผู้หลายคนอยู่นำกันเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งกำไฟอ่าในเมืองเชียงใหม่ในเมืองสะเมิงในแม่ริมในโอ้หลายหม่องหลายบอนเนาะที่บ่าวอีสานไปนะครับผมก็ขอพูดหลายๆเลยว่าสิเป็นทั้งกำไฟเชียงไฮ้ <laughs> เนาะหรือว่าทั้งกำไฟอาจารย์มีนาเนาะอาจารย์มีนานี่ก็เป็นสายเดียวกันเพิ่นว่าสายบันเทิงสายม่วนนี่แหละเนาะเราก็โอ้สืบสานวัฒนธรรมของเพิ่นเนาะเฮ็ดเพลงออกมาเขียนเพลงเทศดนตรีทั้งกำไฟอาจารย์มีนาเฮาก็ได้เนาะสายเดียวกันกับบ่าวอีสาน <laughs> เนาะพี่น้องสายสะเบินเพิ่นว่าสายสะเบินเนาะอ่าหลายผู้หลายคนนำกันนะพี่น้องทั่วประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกโซเชียลมีเดียล่ะขอขอบคุณแรกแล้วกันที่เพิ่นให้กำลังแรงใจมาทุกหม่องทุกบอนจนบ่าวอีสานได้เติบโตมาในถึงทุกวันนี้นะครับด้วยกำลังแรงใจอ่ากดไลค์กดแชร์สำหรับแฟนรายการที่เพิ่นให้การสนับสนุนมาย่องย่อสรรเสริญติดตามให้กำลังแรงใจทุกช็อตทุกเคสว่าซั่นว่าอ่ะขอบคุณแรกแล้วกันนะครับผมอ้าวพ้อกันในคลิปต่อไปบัดนี้คลิปนี้เอาไว้ซั่นนี้ก่อนเนาะเพิ่นว่าอย่าฟังหลายฟังหน่อยๆพอได้คิดฮอดกันเพิ่นว่าแม่นบ่พี่น้อง <laughs> เนาะอ่ะแล้วก็สิมีหลายๆคลิปแล้วพี่น้องเฮาค่อยติดตามกันแล้วกันว่าสิไปเป่าน้ำคันไทไฮคันนั้นน้ำหอมม่วงหอมเผาในเถียงก็ว่าไปนะพี่น้องเอาบรรยากาศมาฝากมาตอนเฮามาฝากมาตอนพี่น้องเฮานะครับผมอืมแล้วก็มีเพิ่นเอิ้นว่า เป่าแคนเลาะทงเป่าแคนเลาะห้วยเลาะห้องเลาะภูเลาะผากะว่าไปเนาะเอาบรรยากาศธรรมชาติมาฝากมาต้อนเนาะบางที่ก็อยู่ในห้องสตูแน่บางที่ก็อยู่นำเอาขอแค่แจ่หัวแน่อ้าวหลายไอ้อันพันละแนวกันนะ <laughs> นะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณแรกแล้วกันเอาซ้ำนี้อีหลีเนาะพี่น้องเอาซ้ำนี้อีหลีจังพอกันในอ่ะคลิปต่อไปเนาะขอให้แฟนรายการบ่าวอีสานทุกคนทุกหม่องทุกบอนจงมีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใดให้สำเร็จผลสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับเฮ็ดหยังไข่ปังๆสำเร็จสำเร็จผลทุกอย่างกันแล้วกันครับและก็อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่ะสวัสดีครับ